ก็มาชมครับ สวัสดีครับผม กองเฟืองก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ใกล้เคียงกับกลางไอ้กลางลงกลางพอดี ครับ ใกล้เคียงครับ มันสิ ลงถมต่อพอดีนะครับบ่ถมห้อยนะครับ ก็มาเบิ่งเขาก็ ยาวประมาณนี้คันเดิมๆนี่ก็ ความเร็วก็เนาะใส่เร็วเกินไปมันก็ติดคอนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่า ตัวนี้ใช้เป็น มีเกลียวดันแล้วก็ สเตอร์ทดสเตอร์น้อยนะครับแล้วก็สเตอร์เต็มร่อง3อย่างเรามาชมมันว่าเป็นไง470นะครับ อันนี้เกี่ยวตามต่อลมนะครับ แต่คันสวนต่อก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่ครับ ว่าได้อยู่ การตัดหัวงานนี่ก็คือ การตัดหัวงานก็คือคนขับเขาจะแบ่งกลางเป็น แล้วก็แบ่งให้มันทอๆกันนะครับ วนกลางออกมาก็ว่าวนกลางออกมาแล้ว คันมันกว้างกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็ให้มันเหลืออยู่ขอบๆอยู่ขอบๆที่มันทอๆกันนี่เขาก็สิมาตัดออกทางขอบ ระยะทางการแล่นมันสิได้บ่ไกลนะครับ การเลี้ยวรถการหยังมันก็สิบ่ได้หลายเลี้ยว วงเลี้ยวของเรามันก็สิบ่ได้ แบบว่าบ่ได้หมุน360ซะเต็มที่นะครับคือหมุน180มันก็สิบ่แพ้ยางแพ้หยังไป เนาะนี่ครับเขาก็สิลักษณะการวนเอาหัวงานกันนี่แบบโค้งๆบ่ได้ว่าสิหมุนแบบ จึกเลยนะ เพราะว่ามันมุมในทางนี้ทางมุมทางนี้มันเหลือหน่อยกับมุมกลางๆนี่มันใกล้เคียงกันเนี่ยเขาก็สิมาเก็บเอา มุมนี้ มุมเลี้ยวนี่อันเลี้ยว360ให้มันได้เก็บตั้งแต่ สองหน้า ของมันสิแล้วนะครับ นี่ก็ เข้าหน้าปีแล้วครับถือว่ายาวอยู่ แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวสิยาวกว่านี้ นี่ข้าวมะลิ นี่ก็เข้าจะขอบมาแล้วครับ ไอ้ปุ๊บ โอเคครับผม